ผู้เชี่ยวชาญด้านสาธารณสุขนะคะให้ความสนใจต่ออัตราการตายของมารดาในไนจีเรียที่เพิ่มสูงขึ้นค่ะ China Media Group รายงานว่าผู้เชี่ยวชาญด้านสาธารณสุขในกรุงอาบูจาของไนจีเรียกำลังให้ความสนใจต่ออัตราส่วนการตายมารดาในประเทศ ซึ่งอัตราส่วนการตายมารดาหมายถึงการเสียชีวิตของมารดาตั้งแต่ขณะตั้งครรภ์คลอดแล้วก็หลังคลอดนะคะ ที่ตอนนี้ยังอยู่ในระดับที่สูง และว่าการเพิ่มการลงทุนในด้านระบบดูแลสุขภาพมารดาก็ยังคงอาจจะต้องใช้เวลาอีกนาน กว่าจะสามารถช่วยเพิ่มโอกาสการรอดชีวิตให้กับมารดาและทารกของพวกเขาในประเทศไนจีเรียแห่งนี้ซึ่งจากรายงานขององค์การอนามัยโลกชี้ว่าไนจีเรียเป็นประเทศที่มีอัตราการเสียชีวิตของมารดาและบุตรสูงเป็นอันดับสองของโลก โดยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ค่ะมีอัตราการเสียชีวิตที่เกี่ยวกับมารดาและบุตรสูงถึง ห้าร้อยสี่สิบ รายต่อประชากร หนึ่งพัน คน ขณะที่ในหลายชุมชนตามชนบทของไนจีเรียนั้น ปัญหาความยากจนและการใช้ยาแผนโบราณทำให้สตรีมีครรภ์จำนวนไม่น้อย ไม่คิดที่จะไปฝากครรภ์จึงทำให้อัตราการเกิดภาวะแทรกซ้อนจากการคลอดบุตรเพิ่มสูงขึ้น นอกจากนี้โรคไข้มาลาเรียก็เป็นหนึ่งในโรคภัยไข้เจ็บที่ส่งผลกระทบต่อสตรีตั้งครรภ์และเป็นหนึ่งในสาเหตุที่ทำให้อัตราการเสียชีวิตสูง ด้านผู้เชี่ยวชาญด้านสาธารณสุขกล่าวว่านอกจากความยากจนโครงสร้างพื้นฐานด้านสาธารณสุขย่ำแย่และการขาดแคลนบุคลากรทางการแพทย์ที่มีทักษะแล้ว ภาวะโลหิตเป็นพิษครรภ์เป็นพิษโลหิตจางระหว่างตั้งครรภ์และการตกเลือดหลังคลอดล้วนแต่นำไปสู่สาเหตุการเสียชีวิตจากการคลอดบุตรของสตรีในประเทศไนจีเรียแห่งนี้ค่ะ